นนท์ มานี่แล้ว
ฮะ มีอะไรปะเนี่ยไม่ไม่ไม่
คนของแม่ไม้ตามมา
โอเคมางั้นตามนนท์มา พี่พี่เช่าเจ๊กี้หน่อย
ก็ใจมันเรียกเธอน่ารักแต่ก่อนเธอทำฉันละมายังไงก็โดนรอบที่ลาน ที่ใจของฉันนะ hurt ก็ใจมันชอบเธอเธอบ้าตายตั้งแต่แรกพบเธอใจมันละลายเพราะเธอ Oh because of you
อุ้ย
ไปกันเถอะ
ไม่ต้องหนีหรอกลูก
แม่
มาเข้ามาสิ มา แล้วนี่นนท์เป็นยังไงบ้างอะ เห็นพยาบาลบอกว่ารถตกน้ำเลยเหรอลูก
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรแล้วครับพอดีได้ไมค์เขาช่วยไว้นะครับ
อ๋อไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วฟาดเคราะห์เนอะ แล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนเยอะๆ พอหายแล้วก็ไปทานข้าวที่บ้านด้วยกันนะจ๊ะ
ครับ
งั้นแม่ไม่กลัวละพักผ่อนนะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
เดี๋ยวค่ะแม่ แม่มาไม้ไหนอะ เมื่อก่อนแม่ไม่เคยชอบให้มาอยู่กับนนท์เลย แล้วทำไมอยู่ดีแม่ทำดีกับเขา แม่คิดจะทำอะไรอยู่คะ
ก็เมื่อก่อนเนี้ยมายังเด็กแม่ก็เป็นห่วงแต่ตอนนี้ลูกโตแล้ว เรามีอะไรก็คุยกันตรงไปตรงมาได้ไม่ต้องโกหกไม่ต้องแอบทำ
งั้นถ้าไมค์บอกว่าไมค์ยังรักนนท์อยู่ แล้วไมค์จะกลับมาคบกับนนท์ แม่ก็จะโอเคใช่ไหมคะ
อึ๊บ อ่า โอ้
โหสวยจังนนท์ สวยมากค่ะ
จริงๆนนท์อยากพามายมาที่นี่ตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้พามาสักที ทำไมต้องกลับบ้านเร็วตลอดเลยจำได้ไหม
ใช่ก็เมื่อก่อนมายกลัวแม่ดุมากๆเลย นนท์จะพามายไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องเร่งกลับบ้าน
แล้ววันนี้เนี่ย นนท์ต้องรีบพามายกลับบ้านอีกไหม
ไม่ หลังจากนี้มายจะไม่ให้ใครมายุ่งกับชีวิตมายชีวิตก็จะมีแค่เราสองคน ตลอดไป
ก็ใจมันเรียกเธอ น่ารักแต่ก่อนเธอทำฉันละมายังไงก็โดนรอบที่ลานที่ใจของฉันนะ hurt ก็ใจมันชอบเธอเธอบ้าตายตั้งแต่แรกพบเธอใจมันละลายเพราะเธอ Oh because of you.
นนท์ทำอะไรอ่ะ
ว่าอะไรเลอะเหมือนกัน
อะไรอ่ะเป็นไรเปล่า